สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย เด็กๆคะก่อนอื่นครูบุ๋มต้องขอโทษเด็กๆด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะเจอกันวันพฤหัสเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ครูบุ๋มภารกิจยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เราเจอกันแน่นอนนะคะ มาเดี๋ยว แม้ว่าเราจะไม่เจอกันนะคะที่โรงเรียนแต่ว่าเราเจอกันผ่านคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย แต่ว่าครูบุ๋มมีเพลงเพลงหนึ่งมาฝากนะคะ แต่ว่าจะเป็นเพลงที่มาจากภาษาอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ คลิปจากครูนุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาเพลงที่ครูนุ้ยแต่งนะคะ มาให้นักเรียนฟังนะคะ เพลงนี้เป็นคำที่ยืมนะคะ มาจากภาษาจีนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าจะมีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เพลง คำยืมที่มาจากจีนค่ะ
แต่ก่อนแต่ไรมีคำจีนมากมาย มีคำจีนหลากหลายแปลกตาในภาษาไทย วันนี้ครูจะมาแจ้งเจ้าให้เข้าใจ เจ้าจงจำและนำไปใช้ในการศึกษา โดยคำจีนนั้นมีหลักการอยู่สี่ข้อ เจ้าจงจำไว้หนอ เจ้าจงจำขึ้นใจ ก๋วยเตี๋ยวชูกวยเต้าถึงและจับชาย ข้อหนึ่งนี้ไงนั้นมาจากอาหารการกิน ข้อสองนั้นดูให้ดี มันมีอยู่ตั้งมากมาย คือหมวดเครื่องใช้ที่มาจากจีน อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้นั้นตะหลิวรวมถึงรถเก๋งและยังมีพวกเต้าอังโล ในส่วนข้อสามนั้นคือหมวดการค้า เช่นหุ่นห่างนั้นนาเจ๋งบัวและโซฮุย สุดท้ายข้อสี่นั้นกุยแกแกกงชัย คือพวกนี้ไงที่ลงเสียงตรีและจัตวา พวกคำยืมจะไว้ใจได้กา คำที่นั้นจะไว้ใจได้กา เจ้าอย่าลืมที่ครูได้บอกไป สี่ข้อ นั้นไซที่เจ้านั้นควรจำ คือหมวดอาหารเครื่องใช้หมวดการค้า ลงเสียงเจ็ดตัวเสียงตรีข้อสี่ใน อยากให้เจ้านั้นจำให้ขึ้นใจ ร่วมกันอนุรักษ์ไว้ใช้ภาษาไทยให้ถูก พวกคำยืมจะไว้ใจได้กา คำจีนนั้นจะไว้ใจได้กา เจ้าอย่าลืมที่ครูได้บอกไป สี่ข้อนั้นไซ ที่เจ้านั้นควรจำ คือหมวดอาหารเครื่องใช้หมวดการค้า ลงเสียงเจ็ดตัวเสียงตรีข้อสี่ใน อยากให้เจ้านั้นจำให้ขึ้นใจ ร่วมกันอนุรักษ์ไว้ใช้ภาษาไทยให้ถูก
จบไปแล้วนะคะเด็กๆนะคะกับคำที่มาจากภาษาจีนนะคะจำได้ไหมเอ่ยมีคำว่าอะไรบ้างเตาอั้งโล่รู้จักไหมคะเตาอั้งโล่มีก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะอ่ามีคำอะไรอีกนะหลายๆคำนะคะที่ จากเพลงคุณครูนุ้ยนะคะที่เอามาให้เราดูนะคะต่อมาเรามาดูเลยนะคะว่าคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยเนี่ยจะมีคำว่าอะไรบ้างและครูบุ๋มจะนำคำจากประเทศไหนมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเราไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะนักเรียนช่วยครูบุ๋มหาหน่อยนะคะช่วยครูบุ๋มหาหน่อยว่า คำไหนที่มา จากคำภาษาไทยเราแท้ๆเลย หนึ่ง จอบ สอง ซาลาเปา สาม หมอ สี่ เก้าอี้ ห้า แท็กซี่ และก็หกก๋วยเตี๋ยวค่ะนักเรียนคิดว่าคำไหนคือคำไทยแท้คิดในใจนะคะคิดในใจ มีอยู่สองคำค่ะที่เป็นคำไทยแท้ นับหนึ่งนับสองนับสามเด็กๆคะครูขอเฉลยนะคะคำไทยแท้นะคะก็คือหนึ่งเลยก็คือคำว่า จอบค่ะใจตรงกันกับครูบุ๋มไหมคะจอบนะคะคำที่สองคำว่าอะไรคะใจตรงกันอีกไหมเอ่ย คำที่สองคือคำว่าหมอค่ะ อันนี้คือคำไทยแท้นะคะนักเรียนสังเกตไหมว่าคำไทยแท้เนี่ยนะคะคำไทยแท้จะมักเป็นคำโดดนะคะหรือว่ามีเป็นพยางค์เดียวนะคะเวลาสะกดเนี่ยก็จะสะกดตรงตามมาตราเลยนะคะจะไม่มีคำควบกล้ำนะคะจอบหมอนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ คำต่อไปเป็นคำ ซาลาเปาเก้าอี้แท็กซี่ก๋วยเตี๋ยวเป็นคำมาจากภาษาอะไรบ้างนักเรียนคิดว่าซาลาเปามาจากภาษาอะไรคะ ซาลาเปามาจากภาษาจีนค่ะ เก้าอี้มาจากภาษาอะไรคะ จีนค่ะ แท็กซี่ มาจากภาษาอะไรคะ ภาษาอังกฤษค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาจากภาษาอะไรคะ มาจากภาษาจีนนะคะ มาจากภาษาจีนนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ การยืมคำนะคะ การยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้นะคะ เขาบอกว่าภาษาต่างประเทศเนี่ยเข้ามาปะปนในภาษาไทยของพวกเรานะคะ เพราะการติดต่อสื่อสาร การค้าขายนะคะ แล้วก็การรับวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเข้ามา จากนั้นนะคะจึงมีการยืมคำในภาษาต่างๆเนี่ยมาใช้ในภาษาไทย เช่น ภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะว่าวันนี้ผมยกมา อ่า มีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ สาเหตุการยืมคำอื่นๆนะคะมาใช้ในภาษาไทยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างเรามาดูนะคะ สาเหตุที่เขานำมานะคะใช้ในไทยของพวกเรานะคะ หนึ่งเลยก็คือการตั้งถิ่นฐานนะคะ การตั้งถิ่นฐานเนี่ยก็คือประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ทำให้คนไทยเนี่ยนำคำของภาษานั้นๆมาใช้หรือว่าจะเป็น อ่า ประเทศนั้นๆได้อพยพมาอยู่ที่ประเทศของพวกเรานะคะ แล้วเขาก็ได้นำภาษาของเขาเนี่ยมาใช้ในประเทศของเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อย่างที่สองก็คือการค้านะคะ การค้าขายสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการค้าขายระหว่างประเทศนะคะ ประเทศไทยก็ได้ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นชื่อสินค้าหรือราคาสินค้าอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้ภาษาเนี่ยแทรกซึมเข้ามาในภาษาไทยของเราด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ อย่างที่สามก็คือศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ การที่เผยแพร่ศาสนานะคะ เป็นการหรือว่าการรับเอาศาสนาเนี่ยก็ทำให้เราใช้คำของศาสนานั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างเช่นประเทศเรานะคะ ก็ในไทยเราก็มีหลากหลายศาสนานะคะ ศาสนาพุทธ อิสลาม หรือว่าคริสต์นะคะ ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยของพวกเรานะคะ เราก็จะนำภาษาของเขาเนี่ยนะคะ บางคำมาใช้ในภาษาไทยของพวกเราด้วยนะคะ ต่อไปอย่างที่สี่ การศึกษาและการกีฬานะคะ ทั้งในหนังสือเรียนหรือว่าข่าวสารต่างๆนะคะ โดยเฉพาะกีฬาเลยนะคะ กีฬาอันนี้ก็คือจากศัพท์นะคะ จากศัพท์ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นภาษาต่างประเทศเลยนะคะ อันนี้คือกีฬาอะไรลูก ฟุตบอลใช่ไหมคะ ฟุตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน มาจากที่ไหนทั้งหมดเลยลูก มาจากภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มีการนำเข้ามาใช้ในประเทศไทย หรือว่าใช้ในคำภาษาไทยของพวกเราด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ตัวอย่างคำที่ยืมมาจากภาษาจีนนะคะ ที่เอามาใช้ในประเทศไทยของพวกเรานะคะ คำที่ยืมมาจากภาษาจีนเนี่ยนะคะ ในภาษาไทยส่วนใหญ่มักจะเป็นชื่อของกินหรือว่าของใช้นะคะ จำที่เพลงได้ไหมเอ่ย เพลงเขาบอกว่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากอาหารใช่ไหมคะ มาจากอาหาร มาจากเครื่องใช้หรือว่าหมวดการค้านะคะ หมวดการค้าเช่นห้าง หุ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมาจากภาษาจีนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงตรีและก็เสียงจัตวาด้วยนะคะ เรามาดูนะคะ คำนี้ โจ๊ก เห็นไหมคะ โจ๊ก ก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วย ตะหลิวนะคะ คำพวกนี้มาจากจีนทั้งหมดเลยค่ะ คำต่อไป เต้าหู้นะคะ เต้าหู้ พะโล้ โต๊ะ บะจ่างนะคะ บะจ่าง คำพวกนี้นะคะ ก็มาจากภาษาจีนเช่นกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชื่อคนที่ใช้เรียกกันนะคะ กง กงนี่ก็คือใครคะ คุณปู่หรือว่า คุณตาใช่ไหมคะ ต่อไปอาม่า คือคุณยาย คุณย่าประมาณนี้นะคะ ต่อไปเตีย เตียคือใครเอ่ย พ่อใช่ไหมคะ ต่อไป เจ๊นะคะ หรือบางคนเรียก เจเจ เจ๊อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อนะคะในภาษาจีนที่ใช้เรียกชื่อคนนะคะ แทนสรรพนาม ถ้าเป็นคนไทยของเราก็จะเป็นคุณตาคุณยายนะคะ คุณปู่คุณย่า พี่น้องประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปการใช้คำภาษาอังกฤษในภาษาไทยค่ะ เรามาดูนะคะ คำที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษากลางหรือว่าเป็นภาษาสากลเลยนะคะ ในการสื่อสารทั่วโลกเลยนะคะ เราจะใช้ภาษาอังกฤษกันนะคะ ดังนั้นคำที่มาจากภาษาอังกฤษเนี่ยจึงแทรกซึมเข้ามาอยู่ในภาษาไทยนะคะ ด้วยสาเหตุหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการค้า การศึกษาหรือกระทั่งการกีฬานะคะ ส่วนใหญ่ก็การกีฬานะคะที่เข้ามาแทรกซึมในที่นำภาษามาใช้ในประเทศของเรานะคะ เรามาดูนะคะ การใช้คำภาษาอังกฤษในภาษาไทยเนี่ยนะคะ จะมีอยู่ สองอย่างนะคะ หนึ่งเลยก็คือ คำที่ ขออภัยค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือคำที่นำมาใช้โดยตรงนะคะ หรือว่าอย่างที่สองก็คือกำหนด ค่ะ กำหนดคำไทยใช้แทนนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามาดูนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคำที่นำมาใช้โดยตรงนะคะ ก็คือนำศัพท์เขามาใช้เลยนะคะ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็หนึ่งเลย คอมพิวเตอร์ เห็นไหมคะ ก็นำมาเป็นคำทับศัพท์เลยนะคะ มาจากภาษาอังกฤษนะคะ คอมพิวเตอร์ ต่อไปเทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีเราก็พูดทับศัพท์ของเขาไปเลยนะคะ ต่อไป อ่า โอ๊ยขออภัยค่ะเด็กๆอินเทอร์เน็ตนะคะคุณครูพิมพ์ตัวนี้ผิดนะลูกอ่าคุณครูลืมแก้ตรงนี้นะคะเป็นอ่า อินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่าอินเทอร์เน็ตที่เราเรียกกันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เว็บไซต์นะคะเว็บไซต์เราก็เป็นคำทับศัพท์ไปเลยนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็ทับศัพท์ไปเลยนะคะต่อไป คอนโดมิเนียมนะคะอันนี้นะคะเป็นคอนโดนะคะเราก็ใช้ศัพท์ทับศัพท์ของเขาไปเลยเนาะ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะคะกำหนดคำไทยใช้แทนนะคะกำหนดคำไทยใช้แทนก็คืออย่างเช่นแท็กซี่นะคะแท็กซี่เนี่ยก็มาจากภาษาอังกฤษนะคะแท็กซี่ก็คือถ้าเป็นคำไทยของเราก็คือ รถรับจ้างสาธารณะแต่เราก็จะไม่เรียกรถรับจ้างสาธารณะใช่ไหมคะเราก็จะพูดคำว่ารถแท็กซี่เราก็จะรู้เลยว่าเป็นรถรับจ้างนะคะ ต่อไปพาสปอร์ตนะคะอ่าพาสปอร์ตนะคะอ่าหรือว่าหนังสือเดินทางนะคะหนังสือเดินทางเวลาเราจะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะพาสปอร์ตแต่ว่าเราก็เรียกว่าพาสปอร์ตนะคะ ต่อไป แฟชั่นนะคะแฟชั่นนะคะก็คือสมัยนิยมหรือว่าช่วงนี้เรากำลังฮิตอะไรประมาณนี้นะคะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้าแฟชั่นประมาณนี้เราก็พูดทับศัพท์ของเขาไปเลยนะคะ โอเคนะคะวันนี้ครูบุ๋มให้ง่ายๆนะคะครูบุ๋มให้ใบงานนะคะให้เด็กให้เด็กๆตอบครูบุ๋มว่าคำที่ครูบุ๋มกำหนดให้นะคะคำต่างๆที่ครูบุ๋มกำหนดให้อะ เป็นคำภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นคำที่มาจากภาษาจีนนะคะนักเรียนตอบข้างล่างเลยนะคะข้างล่างบรรทัดว่าคำที่ครูบุ๋มนำมาให้นะนะคะสมมติก๋วยเตี๋ยวคำว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นคำภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นคำที่มาจากภาษาจีนนักเรียนก็เขียนคำนั้นนะคะลงไปใต้ภาพได้เลยนะคะวันนี้ไม่ยากนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนลองสังเกตนะคะจากนั้นเดี๋ยววัน ศุกร์นะคะเราจะไปเฉลยกันนะคะเราจะไปเฉลยกันเลยนะคะให้นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะติดสมุดระบายสีให้เรียบร้อยนะคะพร้อมตรวจวัน ศุกร์นี้นะคะสำหรับวันนี้พบกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ